ดูอีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตรงหลักสี่ครับเขามีการจัดงานมอบรางวัลนะฮะแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ ศาสนาครูอาจารย์ศาสนพิธี อาจารย์โหราศาสตร์ดีเด่น แล้วก็มีหลายรางวัลเลยนะครับ รางวัลอัครบุคคลแห่งชาติ พรหมนาคา และรางวัลปูชนียบุคคลแห่งชาติ กินรีทองคำซึ่งประธานโครงการเนี่ยดร.อำนาจ หมัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสวนทนะครับและในงานเนี่ยก็มีการร่วมกันมอบทุนการศึกษานะฮะแล้วก็ยังมีการสมทบทุนมูลนิธิเด็กพิการ โครงการคืนคนดีสู่สังคมนี่คุณอำนาจนะฮะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนสถานพินิจเด็กและเยาวชนกรุงเทพทั้ง 5 แห่งที่จะกลับออกสู่สังคมเป็นคนดีสู่สังคมต่อไป แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีก็ได้ร่วมมอบทุนด้วยประธานในพิธีมอบรางวัลนะฮะได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ แล้วก็ยังมีแขกที่มาร่วมสัมภาษณ์กับรายการเราด้วยนะฮะ